ดอยไม่ดอยวันนี้มากับเกม Luna Origin กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องที่พลาดไปตอนลองเล่นเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับมาเตือนเพื่อนๆนะ เพื่อนๆจะได้ระวังไว้ตอนเซิร์ฟไทยมาเปิดเราจะได้ไม่พลาดกันนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตอนที่เซิร์ฟเวอร์ไทยยังไม่เข้าเนี่ยหลายๆคนก็ไปลองเล่นที่เซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกับเกาหลีมานะ วันนี้ผมจะรวบรวมสิ่งที่ผมเคยพลาดไปตอนเล่นสองเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับเพื่อนๆจะได้เอาเป็นแนวทางที่จะได้ระวังไว้นะ ตอนเปิดเซิร์ฟไทยจะได้ไม่พลาดเหมือนผมเนาะเรื่องแรกที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือเรื่องโปรแกรมจำลองหรือว่า Emulator สำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่นมานะครับก็น่าจะรู้นะว่าของ craft เกมนี้ drop ไม่ง่ายนะครับแล้วก็ต้องใช้จำนวนค่อนข้างเยอะนะสำหรับเพื่อนๆที่ตั้งใจจะเป็นสายฟรีหรือว่าเติมน้อยนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่กะว่าจะมาเป็นพ่อค้าหาของขายการเปิดหลายๆจอก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับและการซื้อขายหรือการแลกเปลี่ยนของเกมนี้เนี่ยมันก็จะผ่านตลาดกลางนะครับซึ่งในตลาดกลางเนี่ยเราสามารถตั้งราคาได้ค่อนข้างเสรีเลยนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จริงจังนะครับการเปิดหลายจอเนี่ยก็ช่วยให้เราประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีมือถือหลายเครื่องหรือไม่ได้มี iPad เนี่ยก็น่าจะต้องเล่นผ่าน Emulator บนคอมใช่ไหมเพราะว่าจะเปิดได้หลายจอนะครับถ้าคนที่ดูช่องดอยมานานก็น่าจะรู้นะครับว่าผมใช้ LD Player เก้า ในการเล่นทุกๆเกมนะครับไม่ใช่แค่เกม Luna นะแล้วผมก็ใช้ในการเล่นทดสอบเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกับเกาหลีมานะก็ลื่นไหลดีนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการค้างหรือว่าเด้งออกนะเพราะฉะนั้นที่หลายๆคนถามผมมาว่าผมใช้โปรแกรมอะไรในการเล่นนะครับรวมถึงเพื่อนๆที่อยากใช้ LD Player ในการเล่น Luna ก็สามารถดาวน์โหลดได้ในลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอมาถึงตอนนี้หลายคนก็คงถามว่าทำไมดอยเชียร์ LD Player จังนะครับเขามาสปอนเซอร์ให้เราเหรอ ก็บอกกันไปเลยตรงๆนะครับว่าใช่ ไหนๆก็ขายแล้วนะครับ ยังไงก็ขอขายตรงๆไปเลยแล้วกันนะ ที่รับก็เพราะว่าดอยใช้จริงนะครับ LD Player เก้า ถ้าใครสนใจก็สามารถไปโหลดได้นะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องอัพสกิลนะครับ เนื่องจากสกิลเกมนี้มันเล่นได้หลายสายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาให้ดีก่อนนะว่าเราจะเล่นสายไหนนะครับ พอแน่ใจแล้วเราค่อยอัพไปนะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่ใจเรื่องสกิลก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ หรือว่าเข้ามาดูในช่องดอยก็ได้นะ มีครบทุกอาชีพเลย อย่างที่เห็นนะครับบางสกิลมันเปิดได้ตอนเลเวลสูงๆนะ เลยทำให้ผู้เล่นใหม่หลายคนเนี่ยรีบอัพสกิลตอนเลเวลต่ำๆไปก่อนเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนเตือนกันนะครับ เพราะว่าการอัพสกิลผิดเนี่ยมันสามารถรีเซ็ตได้ก็จริง แต่ค่ารีเซ็ตมันค่อนข้างแพงนะ ถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ตัว skill point reset เนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย โทปัสเลย ซึ่งไอ้เจ้าโทปัสเนี่ยมันหาได้จากกิจกรรมในเกมรวมถึงการสำเร็จ achievement ต่างๆ แปลว่าเราหามาฟรีได้ก็จริง แต่ว่ามันหาค่อนข้างยากและมีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นการจะใช้โทปัสแต่ละครั้งก็อาจจะต้องคิดดีๆหน่อยนะนอกจากใน Achievement แล้วนะครับ การที่จะได้โทปัสมาอีกหนึ่งวิธีก็คือการเติมเงินนะครับ หรือว่าขายของแล้วเอาเจ้าเพชรฟ้าหรือว่าคริสตัลเนี่ยมาแลกเป็นโทปัสนั่นเองนะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องการตีบวกการส่องดาวแล้วการใส่หิน option นะครับมันโอนย้ายไม่ได้นะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับไอเทมที่เรา drop มาเนี่ยมันจะสุ่มทั้งอาชีพทั้งระดับแล้วก็จำนวนสล็อตนะครับหลายๆคนที่เล่นตอนแรกๆนะครับก็จะรีบตีบวกแล้วก็ทำดาวแล้วก็ใส่หิน option ไปเพื่อให้เราตีมอนไหวใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ผมจะเตือนก็คือช่วงเลเวลหนึ่งถึงห้าสิบเนี่ยมันเก็บเลเวลได้ไวมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์อาจจะเปลี่ยนบ่อยรวมไปถึงเราอาจจะได้อุปกรณ์ที่ยังไม่ดีมานะถ้าเรารีบตีบวกไปหรือว่าเรารีบใส่หิน option ไปเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนของอยู่ดีแล้วอีกเรื่องนะครับไอหินตีบวกเนี่ยมันหาค่อนข้างยากนะครับอย่างที่เห็นนะหินตีบวกอาวุธเนี่ยมัน drop จาก World Boss แล้วก็ไปซื้อได้ใน shop นะครับหรือว่า drop ตามมอน map ต่างๆ ซึ่ง map แรกที่มันเริ่ม drop นะครับก็คือ Windsor Canyon แบบนี้ก็คือมอนเลเวลห้าสิบกว่ามันถึงจะเริ่ม drop นะนอกจากหินตีบวกแล้วนะครับพวกหิน option นี้ก็หายากพอๆกันนะอย่างที่เห็นนะครับมันจะได้จาก Endless Tower หรือว่าหอคอยร้อยชั้นนะรวมไปถึง World Boss แล้วก็ shop ทั้งหลายอันนี้ก็คือสามารถเข้าไปซื้อได้นะครับแต่เกมนี้ก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะในช่วงแรกๆนะครับตัวเกมจะแจกหินตีบวกหิน option มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะให้เราเก็บไว้ทำอาวุธช่วงเลเวลห้าสิบกว่านะครับจะดีที่สุดทำไมผมถึงบอกว่าให้ทำช่วงอาวุธเลเวลห้าสิบกว่าพอช่วงเลเวลสี่สิบกว่าถึงห้าสิบเนี่ยเราจะเริ่มลงดันไอเทมไหวนะครับในดันไอเทมเลเวลสี่สิบเนี่ยของที่มัน drop นะครับมันก็จะมีตั้งแต่ระดับ B กับระดับ A ซึ่งของสูงสุดที่มันจะ drop เนี่ยก็เป็นของระดับ A นะครับเลเวลห้าสิบหก อันนี้เป็นเลเวลของไอเทมนะไม่ได้แปลว่าเลเวลที่เราใส่ได้นะครับก็คือไอเทมเลเวลห้าสิบหกเนี่ยเราก็สามารถสวมใส่ได้นะแล้วมันก็จะมีจำนวนสล็อตสูงสุดถึงสามสล็อตนะครับที่ผมเคย drop มาไม่แน่ใจว่ามีสี่สล็อต drop ไหมเพราะฉะนั้นให้เรามาโฟกัสหาของในดันนี้ก่อนนะครับถึงจะเริ่มตีบวกแล้วก็ใส่หิน option อีกอย่างนะครับช่วงเลเวลแรกๆหนึ่งถึงห้าสิบเนี่ยมันใช้ของธรรมดาที่ไม่ตีบวกเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้สบายๆนะครับแล้วก็ใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะครับเราก็จะเลเวลห้าสิบแล้วนะสำหรับใครที่ไม่อยากเสียเงินไปกับการซื้อหินตีบวกก็สามารถเก็บหินที่เขาแจกมาช่วงแรกๆเนี่ยไปทำอาวุธหรือว่าไปทำของสวมใส่ช่วงหลังเลเวลห้าสิบจะดีกว่านะครับ นอกจากนั้นเรื่องการตีบวกนะครับก็มีเรื่องที่ต้องระวังเพิ่มเติมนะเวลาเราตีบวกหนึ่งถึงบวกหกเนี่ยถ้าเราตีไม่ติดเนี่ยไอเทมจะไม่ถูกทำลายนะครับแต่ตั้งแต่ตีขึ้นบวกเจ็ดขึ้นไปเนี่ยเวลาเราตีไม่ติดเนี่ยไอเทมจะถูกทำลายนะครับอย่างที่เห็นนะครับถ้าผมจะตีบวกเจ็ดขึ้นบวกแปดเนี่ยโอกาสสำเร็จเราดูได้จากตรงนี้นะซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับไอเทมที่เราใส่ไปนะครับอัตราสำเร็จมันก็จะไม่เท่ากันรวมไปถึงอัตราเสียหายถ้าเราตีไม่ติดนะครับมันจะขึ้นตรงนี้นะครับก็คือไอเทม destroy rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าตีไม่ติดก็แหกหายแน่นอนนะซึ่งเวลามันแหกแล้วมันหายไปแล้วเนี่ยมันหายไปเลยนะครับซึ่งไอเทมที่จะช่วยได้ก็คือใบกันแหกนะใบกันแหกเราหาซื้อได้ในร้านนะครับรวมถึงกิจกรรมต่างๆก็มีแจกนะอย่างที่เห็นนะครับมันไม่ได้เพิ่มอัตราความสำเร็จแต่ว่ามันจะทำให้ไอเทม destroy rate เนี่ยเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แปลว่าถึงเราจะตีไม่ติดเนี่ยเราก็จะไม่เสียไอเทมนั้นไปนั่นเองนะ นอกจากนั้นการตีบวกหรือว่าการเลือกสวมใส่ไอเทมให้เราคำนึงถึง set effect ให้เป็นสำคัญนะครับ ซึ่ง set effect นั้นนะครับมันจะมีตั้งแต่เรื่องการตีบวกนะ ให้เราพยายามตีบวกเฉลี่ยนะครับให้บวก หก ทุกชิ้นเพื่อรับ set effect นะครับเมื่อเราตีบวก หก ครบทุกชิ้นเราก็จะได้ set effect อันแรกไปนะครับแปลว่าเราอย่าไปมุ่งตีแค่ชิ้นชิ้นหนึ่งนะครับเราต้องเฉลี่ยให้อย่างน้อยทุกชิ้นบวก หก ก่อนนะ รวมไปถึงเรื่องเกรดเอฟเฟกด้วยนะครับอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ของผมเป็นเกรด B ใช่ไหมเนื่องจากไอเทมที่ผมสวมใส่มีตัวชุดแล้วก็ตัวสร้อยเนี่ยที่ยังเป็นเกรด B อยู่นะครับเพราะฉะนั้นของสวมใส่ที่เราเลือกใช้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับก็เลือกให้อย่างน้อยเกรด A ทุกชิ้นนะครับเราจะเริ่มได้ set effect ตัวนี้นะนอกจากนั้นมันก็จะมีเรื่อง tier effect หรือว่าดาวนะครับถ้าเราส่องดาวทุกชิ้นนะครับมันจะได้ tier effect ตามนี้นะมันจะยึดตามไอเทมที่มีตัวดาวน้อยสุดนะครับสมมุติเราเปิดดาวทุกอันแล้วแล้วมีอันที่น้อยสุดอยู่สามเนี่ยเราจะได้ tier effect level สามนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกๆคนต้องคำนึงด้วยนะเวลาเราจะหาไอเทมมาใส่หรือว่าเราจะตีบวกไอเทม เรื่องที่จะต้องระวังต่อไปก็คือกระเป๋าชั่วคราว กระเป๋าชั่วคราวคืออะไร ให้เรากดมาดูในกระเป๋าแล้วนะครับ ในกระเป๋าเราเนี่ยมันจะมีจำนวนสล็อตที่เราเก็บของได้จำกัดใช่ไหมอย่างตัวนี้ก็คือ แปดสิบ ใช่ไหมครับ ซึ่ง แปดสิบ สล็อตเนี่ยมันรวมของสวมใส่กับช่องยานะ มันไม่รวมช่องวัตถุดิบนะครับ ทีนี้เมื่อของมันเต็มแล้วมันจะทำยังไงนะครับ มันจะเข้ามาเก็บในกระเป๋าชั่วคราวด้านขวาสุดนะครับที่เป็นแถบสีเหลืองๆ เราต้องคอยแวะเข้ามาดูนะ เพราะว่าของในนี้มันจะถูกลบอัตโนมัติหลังจาก ห้า ชั่วโมงอย่างที่เห็นนะครับ เวลาตอนนี้เหลือ สี่ ชั่วโมง มันจะบอกว่า expire after สี่ ชั่วโมงนะครับ วิธีที่เราจะเอาของออกจากกระเป๋าชั่วคราวนะครับ ก็แค่เคลียร์กระเป๋าหลักนะ อย่างเช่นตัวนี้ผมก็จะเคลียร์โดยการขายทิ้งไปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อกระเป๋าเรามีที่ว่างแล้วนะครับ ให้ไปที่กระเป๋าชั่วคราวของเรานะครับ เราเลือก send all to inventory นะครับแค่นี้ไอเทมของเราจากกระเป๋าชั่วคราวก็จะเข้ามาที่กระเป๋าหลักแล้วนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดของหายฟรีๆก็อย่าลืมแวะเวียนมาดูในกระเป๋าชั่วคราวกันด้วยนะ อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังนะครับก็คือเรื่องระบบ Collection ระบบ Collection เราสามารถเข้าจากเมนูด้านมุมบนขวานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Collection อย่างที่เห็นนะครับ ระบบ Collection จะมีทั้ง Costume สัตว์เลี้ยง สัตว์ขี่ แล้วก็ช่อง Temporary นะครับ อย่างแรกเลยนะครับไอช่อง Temporary เนี่ยมันจะเป็นช่องที่เราจะได้ status แค่ เจ็ด วันนะ อะไรที่เอามาใส่ในนี้เราจะได้ status แค่ เจ็ด วันไม่ได้ถาวรนะ เวลาจะเอาอะไรมาใส่ก็ให้ตรวจสอบให้ดีก่อนด้วย สิ่งที่จะต้องระวังต่อไปก็คือไอ้เจ้าระบบ Collection เนี่ยมันต้องใช้ของหลายชิ้นนะครับ อย่างเช่น costume ตัวนี้นะครับในเซตของ Do You Know Hip Hop เราจะต้องใส่อย่างละ สี่ ชิ้นนะ ไม่ใช่อย่างละชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างใช้ของเยอะมากๆนะครับ บางคนเข้ามาแล้วกด auto complete ให้มันใส่เองเลยเนี่ย มันจะใส่ของทั้งหมดที่เรามีนะครับ ใส่เข้าไปเลยถ้าเรากด auto complete เมื่อใส่ไปแล้วมันเอาออกไม่ได้แล้วนะครับ แปลว่าใส่แล้วใส่เลยนะหนึ่งวิธีที่จะช่วยได้นะครับให้เราล็อกไอเทมนั้นๆไว้นะ อย่างเช่นพวกไอเทม costume นะ ถ้าเราอยากได้ไอเทมชิ้นไหนไว้นะครับ เราก็กดที่ไอเทมแล้วกดล็อกไว้ได้เลยนะครับ แค่นี้มันก็จะไม่ถูก auto ใส่เข้าไปในคอลเลกชันแล้วนะ สัตว์เลี้ยงของเราก็เช่นกันนะครับ เราสามารถกดล็อกได้ที่ปุ่มล็อกตัวนี้นะ แค่นี้มันก็จะขึ้นรูปกุญแจล็อกมานะครับ เราก็จะไม่เผลอใส่ไปในคอลเลกชันแล้ว แล้วก็เช่นกันในสัตว์ขี่นะครับ เราก็สามารถล็อกได้เช่นกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเก็บตัวไหนไว้ก็อย่าลืมมาล็อกกันไว้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องที่ผมพลาดไปในการเล่นเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกับเซิร์ฟเวอร์เกาหลี หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆไม่พลาดแบบผมนะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ แอล ดี Player โปรแกรม Emulator ที่ช่องดอยไม่ดอยใช้จริงนะ ใช้ดีเลยมาบอกต่อนะครับ ถ้ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับรวมไปถึงถ้าผมให้ข้อมูลอะไรผิดไปยังไงก็สามารถคอมเมนต์แก้ไขไว้ได้เช่นกันนะ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ